มีใครตั้งคำถามแบบนี้ไหมคะ โอ้ยฉันอยากหารายได้เพิ่มจังเลย แต่อะไรนะที่มันไม่ต้องลงทุนเลยสักบาทเดียว โดยที่ฉันลงแรงอย่างเดียว ที่นี่มีค่ะ เรามีโปรเจกต์ดีๆ ที่จะคอยสนับสนุน support คุณในสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ และคุณคือคนที่โคตรโชคดีเลยค่ะ ที่ได้มาเจอพี่จุนในคลิปคลิปนี้นะคะ คุณคือคนที่ให้โอกาสตัวเองค่ะ คนที่โคตรสุดยอดเลยค่ะ เพียงเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้นะคะ เข้ามาเรียนรู้ในระบบ และเรียนรู้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น เรียนรู้ฟรีและไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ และใครที่สนใจนะคะ พิมพ์สนใจเข้ามาใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ แล้วพี่จุนจะปักลิงก์ไว้ให้ ใครที่สนใจทักเข้ามาสอบถามเข้ามาเลยค่ะ พี่จุนจะพาเข้าไปเรียนรู้ในระบบ ย้ำอีกครั้งนะคะ ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ ฟรีค่ะ